หนึ่ง เริ่ม
สวัสดีค่ะ
พวกเราทัวร์ไก่
รู้
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปุณิกา ปราการวรมาศเลขที่ 22 ม2/7 ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอ๋อ
อืม เริ่มเลย
สถานที่แรกที่จะพาไปเที่ยวนะคะ ก็คือเทือกเขาแอตลาสค่ะ เทือกเขาแอตลาสนะคะ อยู่ในประเทศโมร็อกโก สุดขอบเหนือของทวีปแอฟริกาที่วางตัวอยู่ในแนวตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ ขนานไปกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มียอดเขาทูบคานเป็นยอดเขาสูงสุด มีระดับความสูง 4,165 เมตร การวางตัวของเทือกเขาแอตลาสทำให้เป็นแนวปะทะฝนภูเขา ส่งผลให้เขตชายฝั่งหน้าเขามี
พอสไกด์ ไกด์นำเที่ยวหรือไกด์เป็นครูสอนภูมิศาสตร์ครับ อืม เออ อย่าลืมสิตอนนี้พวกเธอคือไกด์นำเที่ยว นักท่องเที่ยวจำเป็นต้องรู้ข้อมูลเชิงภูมิศาสตร์แบบนั้นหรือเปล่า ถูกไหมนั่นมันเป็นข้อมูลทางวิชาการ เราต้องนำเสนอว่าไอ้จุดที่เราจะพาไปเนี่ยมันอยู่ในเขตไหนของเทือกเขาแอตลาสเมืองอะไร มีอะไรน่าสนใจบ้างหรือคุณถ้าคุณซื้อทัวร์กับเรา เราจะพาคุณไปชมกิจกรรมหรือทำกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจที่นี่ แบบนั้น
ค่ะสถานที่ที่เราจะพาไปเที่ยวนะคะก็คือหุบเขาอิงดินค่ะอยู่ในเทือกเขาแอตลาส เราจะพาไปพบกับ คนท้องถิ่นเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเพลิดเพลินกับอาหารโมร็อกโกแบบดั้งเดิมและชมวิวอันสวยงามของเทือกเขาแอตลาสค่ะ สกุลเงินของโมร็อกโกก็คือดิฮาร์โมร็อกโก เราจะเข้าพักที่คาสบาทูบูค่ะอยู่ที่ราคา 2,700 บาท ต่อไปเป็นสถานที่ที่ราบลุ่มแม่น้ำคองโกค่ะ เราจะพาไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติบีลูกาอุทยานเนี้ยจะต้อง นั่งโฟร์วิลขึ้นไปค่ะ มีภูเขาที่ดับแล้ว มีน้ำพุร้อน
เดี๋ยว
และธารน้ำแข็ง
อะไรคือภูเขาที่ดับแล้ว
อ๋อภูเขา
ภูเขาอะไร
ภูเขาที่ปะทุแล้ว
นั่นแหละเขาเรียกอะไรเอาสรุปจะปะทุแล้วหรือจะดับแล้ว เอา อย่างไหนกันแน่ปุ๊สรุปก่อนอื่น ภูเขาดับแล้วมันคือภูเขาอะไรหรือภูเขาปะทุแล้วมันคือภูเขาอะไร มันต่างกันนะดับแล้วกับปะทุแล้วคนละอย่างกันนะถูกไหม ฉะนั้นสรุปแล้วสถานที่ที่ไกด์แนะนำอยู่ตอนนี้มันเป็นภูเขาแบบไหนครับ ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยอ่ะ ฉะนั้นมันคืออะไรภูเขาอะไร มันคืออดีตภูเขาไฟภูเขาไฟที่ดับแล้ว อย่าย่อคำสิภูเขาดับแล้วมันคืออะไรเข้าใจความหมายไหมไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นภูเขาที่มันมีไฟป่าแล้วเธอดับไฟแล้วอย่างเงี้ย อ่ะต่อสิครับ
มีน้ำพุร้อนและธารน้ำแข็ง มีพืชพันธุ์ต่างๆ และเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่ามากมาย เช่น กอริลลาที่ใกล้สูญพันธุ์ สิงโต และช้าง สกุลเงินนะคะจะเป็นสกุลฟรังคองโกค่ะ ที่พักของเรานะคะก็คือฮายากะโฮเทลราคา 4,299 บาท
สวัสดีครับ ผมเด็กชายภูวิช ช่างสลักครับ เลขที่ 5 อยู่ห้องม2/7ครับ ลุ่มแม่น้ำไนล์หมายเลข2อยู่ในประเทศอียิปต์เราจะพาไปเมืองอัสวาน เราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์อนิมาเลีย และวิหารฟิเล และพิพิธภัณฑ์นูเบีย เป็นสถานที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม สภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบสูงและทะเลทรายกว้างใหญ่ สภาพอากาศตอนกลางวันร้อนจัด ตอนกลางคืนหนาว เราจะไปพักที่โรงแรมวัสมาโฮเทล 4 ดาว มีอาหารเช้า สระว่ายน้ำ รถรับส่งถึงสนามบิน อินเทอร์เน็ตฟรี 2 คืน 5,521 บาท พักได้สูงสุด 2 คนต่อ 1 ห้อง สถานที่เราจะพาไปใช้สกุลเงินปอนด์อียิปต์ และแรงดันไฟฟ้าอียิปต์อยู่ที่ 2,220 โวลต์ หมายเลข 3 ทะเลทรายซาฮารา เราจะพาไปประเทศโมร็อกโก เราจะพาไปขี่อูฐชมพระอาทิตย์ขึ้นและนอนดูดาวที่ทะเลทรายซาฮาราและนั่งรถชมวิวความสวยงามของทะเลทราย สภาพภูมิอากาศมีความหลากหลาย เป็นที่ตั้งของเทือกเขาสูงและทะเลทราย เราจะไปพักที่ซาฮาราดีเซิร์ตลักชัวรี่แคมป์ 4 ดาว 1 คืน 4,433 บาท พักได้ 2 คน มีอินเทอร์เน็ตฟรี ที่จอดรถ เครื่องปรับอากาศ อาหารเช้า โมร็อกโกใช้ค่าเงินดีฮาร์โมร็อกโก แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 380 โวลต์ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวสิทธิ์ไตรธรรมวันนี้ผมจะมาแนะนำ
เลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่2ครับแนะนำที่ราบลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ อยู่ในเขตประเทศมาลีไนเจอร์ และไนจีเรียไหลผ่านกรุงเนียเมในประเทศไนเจอร์ โรงแรมที่จะพักคือรูมโฮเทลเนียเม ต่อไป ทะเลแดงตั้งอยู่ที่อียิปต์ ณ เมืองฮูกาดา มีแนวปะการังและน้ำทะเลสีฟ้าครามที่สวยสะดุดตา เป็นเมืองรีสอร์ท น่าจะพักอยู่ที่โรงแรมฮิลตัน ฮูกาดาพลาซ่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชนันท์เดือนพุธ เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้หนูจะพาไปที่อ่าวกานีที่ประเทศกานาค่ะ
นะที่ไหนนะครับ อ๋อ
ประเทศกานาในอ่าวกินี
อีกครั้งสิ ที่ไหนนะ
ประเทศกานา
อ่าว
กินี
พอรอบแรกเหมือนได้ยินอ่าวอ่าวชื่ออ่าวเพี้ยนไปนะ
ประเทศกานามีภูมิประเทศแบบส่วนใหญ่เป็นที่ราบต่ำ โดยมีที่ราบสูงอยู่บริเวณตอนกลางทาง ภาคใต้ของประเทศ มีภูมิอากาศแบบร้อนชื้น หนูจะพา
เนี่ย อ่ะ
ไป เที่ยวที่ประตูดาวดำค่ะ เป็นประตูดาวดำเป็นส่วนหนึ่งของอิสรภาพ โดยมีการจารึกว่าประตูดาวดำเป็นเสรีภาพและความยุติธรรมของแอฟริกาใต้ ต่อไปนะคะจะพาไปที่ เกาะมาดากัสการ์ในประเทศมาดากัสการ์ค่ะ มีภูมิประเทศแบบเป็นที่ราบแคบๆชายฝั่งตอนกลางมีที่ราบสูงและภูเขา มีสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น จะพาไปที่ Avenue of the Baobab ค่ะ เป็นสถานที่ชมต้นบาโอบาบที่มีความสวยงาม จะได้เห็นทั้งสิ่งแวดล้อมป่าไม้และน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนวพรโนแชมเลขที่17เอ้ย เลขที่18ม2/7ค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวที่เทือกเขาดราเคนเบิร์ก เป็นชื่อในภาษาแอฟริกัน แปลว่าภูเขามังกร เป็นเทือกเขาที่มีความยาวประมาณ 600 ไมล์ ที่เที่ยวที่แรกนะคะ มาคาริเป็นยอดเขาที่ชายแดนแอฟริกาใต้และ เลโซ โท ที่มีความสูงประมาณ 3,446 เมตรค่ะ เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศแอฟริกาใต้ เหมาะสำหรับการไปตั้งแคมป์อยู่ค่ะ ที่ต่อไปนะคะเป็นแนวเขารูปทรงอัศจรรย์ เป็นเทือกเขาที่มีระดับความสูงมากที่สุดในทวีปแอฟริกาใต้ มีความสูงประมาณ 3,482 เมตรค่ะ เหนือระดับน้ำทะเล ซึ่งถูกขนานนามจากนักท่องเที่ยวเป็นหนึ่งว่าเป็นหนึ่งในรูป ของแนวที่มีความสวยงามน่าประทับใจของแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ใช้สกุลเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสถานที่ที่สองภูเขาคือภูเขาอะไรครับ ใช่บรรยายซะสวยงามน่าไปชมอ่ะแต่มันชื่อภูเขาอะไรล่ะครับ ไม่น่าพลาดในจุดที่ไม่ควรพลาดเลย <laughs> ไปเจอข้อมูลจากเว็บไซต์ไหนมาเอ่ย
ไป
เป็น
หาจากเว็บ ที่เที่ยวแล้วมันไม่มีเขียนชื่อ
ตายแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นภูเขาคิลิมันจาโรหรือเปล่านะ รับผิดชอบเบอร์8ใช่ไหม อ่าแถบนั้นจะมีภูเขาอยู่ยอดเขาเดียวที่สูงที่สุดในแอฟริกาแล้วก็สวยงามก็คือยอดเขาคิลิมันจาโรนั่นแหละ
ใช้สกุลเงิน เซาท์แอฟริกันแรนด์หรือว่า อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์เท่ากับ 12.39 เหรียญค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Great Rift Valley คือหุบเขา รอยเลื่อยขนาดใหญ่เป็นรอยแยกยาวที่สุดในโลกขนาดความกว้างประมาณ 330 ถึง 100 กิโลเมตร เป็นหน้าผาดิ่งจากที่ราบสูงรอบๆลึกกว่า 450 ถึง 800 เมตร พาดผ่าน 19 ประเทศ ที่เที่ยวที่แรกนะคะ อุทยานแห่งชาติทะเลสาบนากูรู เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งของประเทศเคนยา ตั้งอยู่ทางเหนือตอน ของกรุงไนโรบี เมืองหลวงของประเทศเคนยาประมาณ 180 กิโลเมตร เป็นที่ตั้งของทะเลสาบนากูรู ใช้สกุลเงิน ชิลลิงเคนยา อัตราการแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์เท่ากับ 131 ชิลลิงเคนยา โรงแรมที่จะพาไปพักนะคะคือ The Gate Rift Valley Lodge and Resort อยู่ห่างจากใจกลางเมืองมอมบาซา ประมาณ 13 กิโลเมตร ราคาเข้าจองประมาณ 12,000 10,241 บาท จบการ นำเสนอค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะก่อนก็โจทย์ในครั้งนี้คือให้พวกเราบทสมบทบาทเป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมแต่ทั้ง5คน ยังเป็นเชิงการนำเสนอแบบวิชาการ ใช่ไหมลืมที่ควรจะกล่าวบทพูดสักนิดนึง ว่าไอ้ข้อมูลวิชาการที่เราล่ายาวมาเมื่อกี้ ถ้าเป็นเรา present ให้นักท่องเที่ยวเพื่อดึงความสนใจของลูกค้า ว่าจะซื้อทัวร์กับเราคนเป็นยังไง ยิ่งไอ้หลักความสูง 3,872 เมตร อาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ไม่ต้องการข้อมูลพวกนี้เพราะว่าถ้าต้องการข้อมูลพวกนี้ คนทุกคนปัจจุบันทุกคนแค่เอาชื่อสถานที่ก็หาเจอถูกไหม แต่ที่ต้องการคือเราจะดึงความจุดเด่นของแต่ละที่ที่เธอไปหามาเพื่อนำเสนอได้ยังไง อย่างบางที่เป็นใครนั้นนำเสนอหมู่บ้านชาวบ้านเมื่อกี้มีไหม
อืม
มีไหม สมมุติการนำเสนอว่า วิถีชีวิตชาวบ้านควรเป็นการท่องเที่ยวแบบไหนครับ หืม วิถีชีวิตชาวบ้านอ่ะมันมีศัพท์เรียกอยู่นะว่าการท่องเที่ยวไปแบบไปอยู่กับชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกใครเคยได้ยินไหมการท่องเที่ยวไปอยู่กับชาวบ้านอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
พื้นเมือง
พื้นเมืองเหรอไม่ใช่มั้ง คำศัพท์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะไปอยู่กับชาวบ้านอ่ะ
ชนบท
ชนบทนั้นเป็นชื่อสถานที่ การเที่ยวแบบ โฮมสเตย์ อ๋อ ถูกไหม หรือ ของใคร พิพิธภัณฑ์อียิปต์ ใครอะเมื่อกี้มีไหม
ไม่ใช่
ลองพูดว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงควรไปชมพิพิธภัณฑ์ที่อียิปต์ ลองคิดสิ สักประโยคหนึ่ง
ได้ไปศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม
จริงเหรอนักท่องเที่ยวอยากไปศึกษาเหรอ
ไปชมครับไปเยี่ยมชมครับ
เออส่วนใหญ่ก็คือไปเยี่ยมชมดูความสวยงามดูความ เก่าแก่ขลังของพวกโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรแบบนี้ ฉะนั้น แล้วก็พวกเรายังติดอ่าน ทุกคนเลย สองสามสิ ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากใบงาน ถูกไหมเพราะพวกเราเหตุจากพวกเราติดอ่านพวกเราก็ถือค้างอยู่อย่างนั้นลืมไปเลยว่า ใบงานที่ทำอุตส่าห์ติดภาพระบายสีมาซะ เต็มใบงานเลยเนี่ยพวกเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควร ถูกไหม ถามนิดนึง ทำไมถึงออกแบบมาเป็นสีแบบนี้ครับ เพราะโจทย์บอกว่าใบงานของทั้งทีมควรไป pattern เดียวกันใช่ไหม แล้วทำไมถึงออกแบบมาเป็น pattern แบบนี้ตอบ
หนูเผลอระบายสีไปที่ครึ่งไปก่อนค่ะแล้วมัน ก็เลยต้องทำให้ทุกคนเหมือนกัน จะเหมือนเลยนะ
สีแสดงว่าขาดการวางแผน
สีมันก็ไม่เหมือน
ทำตามขั้นตอนเนาะ ไม่ใช้ใบงานขาดข้อมูลสำคัญอ๋อ
ที่อะไร
เป็นจุดที่ไม่ควรผิดถูกไหม แนะนำท่องเที่ยวแท้ๆแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน <laughs> ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ผ่านที่รับได้นะครับ ใบงานตกแต่งมาสวยแต่ว่ายังเป็นการความสวยงามแบบ เพนๆไม่มีความโดดเด่นนิดนึงเพราะว่าเราลงสีพื้นแล้วก็ภาพมาติดตรงๆยังขาดความสร้างสรรค์ในการนำเสนอตัวใบงาน นะครับ ก็ จบคำวิจารณ์แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ